เจ้าปฐมครับเป็นไงบ้างฮะ
ครับ
เป็นวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ทุกคนจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันแล้วนะครับ หลังจากที่รอกันมา2 ปี
ใช่
2 ปีกว่าหลังจาก
ใช่
ที่เราถ่ายทำเสร็จนะครับ ก็ตื่นเต้นครับ
กับเรื่องราวที่แฟนๆจะได้ชมจะเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอีกรสชาติหนึ่งของงานพีเรียด เป็นภาพยนตร์ ที่แปลก สำหรับผมนะครับที่ตั้งใจทำเป็นภาพยนตร์ หนังรักสายมูอย่างที่ทุกคนเรียก เป็นหนังที่เต็มไปด้วยเสน่ห์
ค่ะ
ของทั้งตัวนักแสดงเอง ทั้งการแสดงของนักแสดงทั้งคู่หรืออีกหลาย ๆ หลาย ๆ คนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้ อโยธยามหาละลวยเนี่ยน่าสนใจแน่นอนครับ
ความรักโรแมนติกที่เราจะได้เห็น ในมุมมองนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ทุกคนจะได้ฟิน ทุกคนจะได้ฟินไปกับความรักและความรู้สึกของทั้งคู่นะครับ เพราะเราจะชูประเด็นเรื่องความรักเป็นหลัก ในการที่จะ ตัวละครอย่างเรียวเสือจะต้องตามหาความรักที่เขาต้องการ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย มันคือต้องการมาจากส่วนลึกจากข้างในหรือแค่ความรู้สึกภายนอก
แอคชั่นเราก็
แอคชั่นก็เต็มเหนียวเต็มที่ครับ หลังจากที่ เราเริ่มงานถ่ายทำกันแล้ว งานแอคชั่นมันก็ต้องมาเพื่อความสมจริงในหลาย ๆ ฉาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่จะได้มาซึ่งความรักเนี่ยมันต้องแลกมาด้วย นะเลือดเนื้อเพราะฉะนั้นการต่อสู้มันเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
เลือดเนื้อ
กับเจมส์ครับเป็นไงบ้างฮะ
ครับ ก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เล่นกับพี่ใหม่ก็เล่นกับเรื่องครั้งนี้ก็แบบ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากๆคืออย่างวันนี้ครับคือผมรอลุ้นเลยว่าอยากเห็นเหมือนกัน ผลงานที่แบบทำออกมาแล้วแบบเป็นยังไงแล้วคนดูจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นโรแมนติกนะครับจะเป็นโรแมนติกในโหมดของแบบพีเรียดซึ่งเราจะได้เห็นความน่ารักในยุคสมัยนั้นความแปลกของยุคสมัยนั้นผมว่า ถ้าเกิดว่าใครที่ได้มาดูเนี่ยต้องมีรอยยิ้มกลับบ้านแน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้น
ในแอคชั่นนะมีบทรับบทหนักขนาดไหนคะในส่วนนี้เอง
ก็ความรักแลกด้วยเลือดแอคชั่นก็ต้องแลกด้วยเลือดเช่นกัน
นะ
การทำงานแอคชั่นก็แลกเลือดพอสมควรครับผมรวมถึงได้เลือดจริงๆมาด้วย
อ่า
กับโบครับเป็นไงบ้างคะในเรื่องก็มีความยั่วยวนเยอะ
ก็ตามบทค่ะ
อะไรแม่
ตามบทเลยก็เป็น
แกจะยั่วใส่โบไม่ได้
<laughs> ตามบทของเป็นอีพีค่ะเรื่องก็จะมีแบบว่าต้องคอยแบบว่า entertain แขก แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึง ขั้นที่ต้องไปขนาดนั้นก็มีร้องเพลงมีอะไรด้วยกันใช้น้ำเสียงยั่วยวนเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าจะยั่วยวนขนาดไหน
แต่ยากนะเห็นมีร้องเพลง
ยาก ร้องไปแบบ ยั่วยวนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันต้องเลือกอะว่าจะทำอะไร ทำพร้อมกันก็จะงงๆเนาะ
เออ
แต่ก็รอดูว่าจะแบบหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าออกมาจะเป็นยังไง
ครับ
แต่มันเป็นความรักสายมูคือมันต้องมีเวทมนต์คาถายังไง
ทำของใส่รัวๆแต่ว่าใครทำของใส่ใคร
เออ
ก็ต้องรอดู
ไปหาคำตอบกันในภาพยนตร์
มีแต่คำว่ารอดูทั้งนั้นเลยตอนนี้
แต่ไม่ใช่มีแค่นักแสดงมีนักแสดงท่านอื่นๆเยอะด้วยนะเป็นยังไงบ้างครับส่วนนักแสดง ที่ใหม่
สำหรับนักแสดงท่านอื่นๆเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกนะว่าเราตั้งใจทำให้ หนังเรื่องนี้เป็น หนังรักสายมูเพราะฉะนั้น สิ่งที่ขาดไม่ได้คือวัยรุ่นทั้งหลายที่อยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วช่วงระยะเวลาของเรื่องที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือช่วงระยะเวลาของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งเป็นยุคเฟื่องฟูของกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นก็จะมากมายไปด้วยหลายชาติพันธุ์ไทยจีนแขกฝรั่งโปรตุเกส เปอร์เซีย เราก็เลยดึง character ของแต่ละคนมาใส่ให้กับ ดึง character ของชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยมาใส่ให้กับนักแสดงเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหลากหลายชาติพันธุ์ในหนังเรื่องนี้ ที่เป็นวัยรุ่น
ด้าน production เราก็มีทุกอย่าง
เรียกว่าเราตั้งใจทำกันสุดๆมากกว่านะครับในทุกฉากในทุกซีน
มาก
เราก็ต้อง สวยมากครับพี่เจน
สวยมากจริงๆ
ครับก็คือตั้งใจในทุกๆฉากครับ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้าง
แค่อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขอมยิ้มกลับบ้านไปมันอาจจะ สนุกมากน้อยก็แล้วแต่ คนดูจะตัดสินแต่เชื่อว่าความสุขรอยยิ้มมีให้คุณผู้ชมแน่นอน
ขอบคุณท่านนะคะ100 ล้านเลยไหมครับ
สาธุสาธุสาธุ
ต้องมนใส่เลยนะ
สาธุของ
ต้องมนใส่เลยค่ะ100 ล้าน
สัก100 ล้านค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุครับ
สาธุไว้ก่อน
แต่ว่าไม่ได้คาดหวังหรอกครับคืออย่างตัวผมเนี่ยคือเป็นหนังรักสายมูพีเรียดที่เป็นโหมดของวัยรุ่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
คืออย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะผมว่ามันมีความน่ารักแน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มาชมเนี่ยต้องมีรอยยิ้มกับน่ารักส่วนความสนุกเนี่ยครับอยากให้ทุกคนมาดูในภาพยนตร์แล้วก็ตัดสินกันดูว่าสนุกไหมครับ
สุดท้ายฝาก ความโบฝาก
ได้
เชิญ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ชวนด้วย
ได้ค่ะวันที่2 ธันวาคมนะคะวันพรุ่งนี้แล้วก็อยากให้คนมาชม ภาพยนตร์เรื่องอโยธยามหาละลวยกันค่ะเป็นภาพยนตร์ที่หนังรักสายมูหรือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนรอชมกันก็เป็นหนังแนวใหม่ๆใหม่ๆที่คุณใหม่ทำค่ะ
ครับโอ้ ครับคุณโบ
ค่ะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะมาดูกันเยอะนะคะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าจะได้คาถาอะไรกลับบ้านไปใช้กับคนที่บ้านบ้างเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะ2 ธันวาคมนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
เขอ insert นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไป insert ภาพหน่อยสามคน
อินเสิร์ตนิดนึงนะ